วันนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับจะพาเพื่อนๆมาดูอะไรครับ
ตัวเก๋าตัวใหญ่
มาดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับโอ้โห นี่นะครับ ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ เหมือนจริงมากครับนี่น้องภูมิลูบหัวได้ด้วยนี่พอลูบหัวมาแล้วนะ
เต่า
โอ้โอ้โอ้ยา
โอ้ยเดี๋ยวเขากินเอง
คือ เดี๋ยวกินเองเดี๋ยวกินเอง นี่นะเดี๋ยวเราดูก่อน เอาเม่งตั้งให้ดีก่อน ไดโนเสาร์นะครับดูนะครับ โอ้ยดูตามันดิ ตามันน่ากลัวมากเอ้า ตอนนี้ก็มีเต่ามาด้วยนะครับนอกจากไดโนเสาร์นะครับ นี่นะครับ ดู เดี๋ยวเขาดูนะมันจะอ้าปากดูนะ น้องภูมิ
เกาคางเกาคาง
ต้องเกาคางหน่อยอ่ะเกาคางหน่อยเกาคาง อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ้ายดูมันมีลิ้นเหมือนจริงไหมเนี่ยน้องภูมิ
เหมือน
โอ้ดูตรงหางมันอย่างยาวเลยอ่ะแล้วก็ดูตรงขาดูสิดูเล็บมันดิอย่างใหญ่เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไดโนเสาร์จะกินเต่าหรือเปล่า
มันหนี
ฮะ
หิว
มันหนีเต่าหนีไปแล้วครับ อีกตัวนี้ก็หนีตายนะครับ ตอนนี้นะครับน้องภูมิก็กำลังลูบหัวนะไดโนเสาร์นะโอ้ย เดินไหมมันเดินหน้าไหม ลองดูดิโอ้มีล้อด้วยอ่ะที่ตีนมันอ่ะ สามารถเดินได้ถ้าเราวางบนปูนมันก็เดินได้ไง
ไม่ร้อง
ฮะ
ไม่ร้อง
มันร้องอะไรอ่ะ เฮ้ยมันสงสัยอะไรเนี่ย เอ๊ะตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน มีเด็กหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ
มอง
เอ๊ะ
เต่านู่นน่ะ
ฮะ
น่ะ
มันหาเต่าอยู่มันจะกินอะไรดีเนี่ย
เต่านู่นน่ะ
ฮะ
เต่านู่น
เต่าไปแล้วนะ ตอนนี้ไดโนเสาร์จะกินเต่าหรือเปล่าตัวนี้นะครับไดโนเสาร์หาเต่าอยู่นะครับเนี่ย เอา มันกระพริบตาด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันทำปากอะไรอย่างนั้นอ่ะ ฮะ เฮ้ย
ภูมิทำมั่งภูมิทำมั่ง
ภูมิทำปากไดโนเสาร์ได้ไหม อันนั้นมันทำตาแล้ว
อย่าไปอ้าโอ้ยเจ็บมันเจ็บ
เอามันทำยังไงโอ้ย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 